อืม เนี่ยมันก็เห็นเรือไหม้ปกติใช่ไหมแล้วไม่ได้กระตุก
เออ ใช่ไม่กระตุกเลยตอนนี้ก็คือปกติน่าจะเป็นเพราะกูเปิดโคมแหละมั้ง
ลองเข้าไป
ไปเพื่อนเนี่ยเรือใหม่
ไปเพื่อนเนี่ยเรามีแค่นี้แหละเพื่อนไป
ใช่เรือใหม่
จากไอ้เฮียเนี่ยนะเหลือแค่เนี้ยนะ
เออเรามีแค่นี้แหละ
นี่ คอนเทนต์คอนเทนต์
เอาไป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 
ลี้ภัยลี้ภัย
ไปเราจะไปไหนกันได้อะ
ฮะ
ไป
กด F เพื่อนั่งได้ด้วยโอ้โห
อยากไปไหน
เออ
ไอ้เหี้ยสภาพคนพายเรือไอ้สัตว์
<laughs> เพราะว่าเราไม่มีแผนที่บนเรือนี้
คือ มึงจะไปแสดงงิ้วที่ไหนแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยดูหน้าแม่ง
สไตล์จะตายเท่
อ้าวเมฆกระดูกหายไปแล้วเหรอวะ เฮ้ยยัง
อยู่ข้างหลังยังอยู่ข้างหลัง
เอาจริงเราไปเมฆกระดูกได้นั่นเนี่ย
What the fuck What the fuck What the fuck
อะไร
ฮะ
อ๋อ มึงทะลุเข้ามากูนึกว่าปืนลอยได้ไอ้เหี้ย
อ๋อ
ถ้าสมมติคาเคนมาเป็นยังไงอะพี่
อ๋อมัน
คาเคนมามันจะพยายามพังเรือเราก่อนเรือจะพังเรา
มัน ไม่ได้
ไอ้เหี้ยเหมือนเป็นเพลงจุดจบอนาคตของเรายังไงก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยที่ฟังนะ
เราก็รอเรือนั้นไหม้อะแล้วก็ไปเกิดเกาะใหม่แค่นั้นแหละ ไปเราไปกันอย่างนี้แหละ
ตลก
อ่ะไปลองดูไปลองดู
จนกว่าจะถึง
ไอ้เสาพังแล้วเว้ยเรือเราเสาพังแล้ว
เออแต่พังแล้ว ลาก่อนนะแมรี่
ลาก่อนนะแมรี่
เหมือนกำลังขึ้นเครดิตหนังเลยตอนนั้น เรือจม
เนี่ย
ให้ตายดิ
เปิดเพลงจบวันพีซเลยเนี่ยกูมี
วันนี้วัน
ที่รู้
ร้องไห้
ตัวใหญ่อะ
อ้าวกินเนื้อดิบ
ระวังอ้วกนะ
เห็นนั่ง
อะไร
มันเปลี่ยนอาหารยังไงวะ
กินเนื้อดิบ แท็บแท็บแท็บ
มันเป็นระเบิดอะดิ อ๋อคลิกได้
แท็บ คุณทวีเออ หนักอ้วกเลยเนี่ย
โอ้ย
อ้วกเต็มหน้าโอ้เต็มหน้า
โทษ เฮียโทษทีเพื่อน โอ้โห
โอ้โห อ้วก
โอ้ gosh
ไปทั่วเรือ โอ้ยโอ้
ไอ้เกาะอันนั้นอยู่ทางซ้ายอยู่ทางซ้ายกระโหลกอยู่ทางซ้าย
เขียวติดตากูเลยเฮีย
โอ้โห
โทษทีเพื่อน
อวสานคนกินข้าวไอ้
ระวังพุ่งลงเรือนะ
เด็กชแนลเด็กชแนลเด็กชแนลมึงแม่ง ฟรีฟันเลยพี่
ช่วงแรกอ่ะมันเห็นว่ามันเกมมันไม่มีอะไรไงก็แบบ refund เลยพี่ refund เลยพี่
ลงเรือไปนะฮะแต่พอขึ้นเกาะทำอะไรกิจมัน
เกมมันมีเออขึ้นต่อของที่ เดี๋ยวกูพาไปเจอ quest เนื้อเรื่องอ่ะมึงได้ทำเหี้ยอะไรเยอะแยะเลยแหละ
เออเฮฮาแค่ไหนตีพี่โก๊ต
กูก็แบบ ไอ้หนู
เรือพังทุกวันนะ
ใจเย็นๆลองให้โอกาสเกมมันหน่อย ไอ้เหี้ย refund เลยพี่ refund เลย
ถึงจริงๆนะเนี่ยไอ้เหี้ย
จะถึงเกาะนี้แล้วเนี่ยมันนางเงือกไม่โผล่มาเลยสัตว์หรือว่าเรืออะไรไม่ไหม้
ต้องลงมา หรือว่าเราต้องลงน้ำก่อน
อ่ะ
ลองลงสักคนหนึ่งอะ
รอก่อน <laughs> รอก่อนไหม
ไม่ต้องรอหรอก
อ่ะไหนนางเงือก
เดี๋ยวมันก็ไปกลับ ขี่ม้าเฮ้ยแต่เรือสี่นะเว้ย
ไหนนางเงือก
มันจะถึงเกาะอยู่แล้วไอ้เหี้ยมึงจะลงไปไหนกัน
นี่ไงนางเงือกนี่ไงนางเงือก
ไง
เออนู่นไงเกิดละเกิดละเกิดละ
นี่ไงมาหานางเงือกเร็วไปเป็นเรือใหม่กันดีกว่า
โอ้โหแล้วโคตรไกล
วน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 
แต่เราจะถึงกัน
เออหน้าเรือหน้าเรือ
เอา
เอาไอ้เหี้ยมันไปอยู่ตรงนู้นว่ะ
เอาเรือเราดีกว่า
แล้วมันมาเกิดตรงนี้พอดีด้วย โอเค
ตรงไหน
หน้ามึงอะ
เอาไอ้เหี้ย
หน้ามึงเนี่ย
ก็พายมาตั้งนาน
พายตั้งนาน
ไม่เป็นไรเราจะถึงแล้วล่องเรือไปก็ได้เพื่อน
พายมาไหม
เนี่ย ไปทดสอบนะ
เอา
ลองดูมึงลองดูลองพายดู
หายไปไหนแล้ววะ
อ่ะเราพาย
ไม่ไหว
คลิก คลิก A พายข้างซ้ายคลิก B พายข้างขวา
อีก นั่นแหละ
พายพร้อมกันก็จะไปข้างหน้าเออนั่นแหละ
พอมันสุดพี่ก็กดปล่อยแล้วกันนั้นใหม่
อ๋อ
ไอสัตว์เอ้ยเหมือนมันยืนทวงเจ้าหนี้เลยเหี้ยสองตัวมึงเนี่ย
โอ้โหยากจังวะ
พี่กด
หน้าตาน่ากลัว
กดค้างไม่ได้นะ
ปล่อย
ชิบหาย
ต้องกดแล้วปล่อยกดแล้วปล่อย
ปล่อยปล่อย ปล่อยแล้วมาปล่อยแล้วกดใหม่ฮึดอะฮึด
อ๋อ กด แล้วก็ปล่อย
ฮึ
ปล่อย
เหรอ
บปล่อยแล้วก็ฮึดนั่นแหละ
อ๋อคือ
ปล่อยแล้ว ล็อกอะ
ไปทางไหนวะ
ฮึบ ตรงตรง
ลงไปเลย
ไปเรื่อยๆพี่
โอเค
เอากันไปเรื่อยๆเลย
เฮ้ยไม่โดน
อย่างนี้ง่ายกว่า อืม
ว้าย
เอาถึงแล้วเหรอวะไอ้เหี้ยถึงแบบไม่รู้ตัว
เนมมานี่
Here we go
เนมอยู่นี่
ฮะ
โอ้โห
What up
<laughs> ดึงขึ้นเลยแม่งหมด
เอาไหม
กูตกใจไอ้สัส
ไม่มีใครช่วยพี่โกนเลย
เดี๋ยวมันก็ขึ้นได้
เหนื่อยเหนื่อย
ไม่มีตั้งแต่แล้วนะตั้งแต่
เดี๋ยวมันก็ขึ้นได้มันก็ต้องแข็งแรงกันนิดนึง
โอ้โห
เออต้องใช้แรง อึด อึดอึด
ใครมันดึงหอยไว้ตาย
อย่าดึงสิวะมึงดันไปข้างหน้าไอ้เหี้ย
โอเคเอา13ขึ้นเรือใหญ่แล้ว
เรากลับมาแล้ว
ยกที่หนึ่ง
เริ่ม
ไอ้เหี้ย
นึกถึงรสไอติมอ่ะ <laughs> ไอติมกะทิอ่ะ
โรยติม
โอ้โห โหมึงเอาอีกแล้วนะป้องมึงเอาอีกแล้วนะ
ดูดูดู
เรือด้วยไม้
ดูดูดู
มันไม่มีเมโลดี้ไอ้เหี้ยมึงก็ไปเพิ่มให้มัน
ก็ต้องทำเองไง
ใครเขาไปยืนส่องลาดราวตรงนู้นว่าเย็นไหมลูก
ข้ามไปโหลด
ไอ้เหี้ยส่องดีๆไม่ได้
ทางขวา
ต้องไปยืนส่องตรงนู้น มันไม่เท่ใช่ไหม
ตกปลาอยู่เมื่อกี้
เนมเนมเนมปล่อยมันมาแล้วเนี่ย
กูหลับอยู่ไอ้เหี้ย
กูกลัวมันโดนมึงเหลือเกิน
อะไรวะ
มึงเห็นไหมน่าอะไรเนี่ย
ว้าว นั่นมันดาวตกนี่
ขอพรเลยเนม
หลบกระสุน เอ้ยบนป้อมมันมีระเบิด
โอเค
เข้าไปบวก
ไปเลยเพื่อน เข้าไปบวกเลยเข้าไปนวลเนียเลยเพื่อน
โอ้ย มายิง
ถึงเวลานวลเนียแล้ว
มายิง มัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้โอ้ยวะอุ้ยอุ้ยอุ้ย ยิงระยะใกล้
ยิงแม่นยิงแม่น เดี๋ยวกูไปเคลียร์
ตัวแม่ง
เดี๋ยวกูไปเคลียร์ป้อมก่อน
ไม่มีกล้ามเนื้อแต่ไม่ยิง
เดี๋ยวกูไปเคลียร์ป้อมก่อน
กูว่ากูตายแล้วแหละ ให้ตายเลย
โอ้ย
ตายจริงเหรอมึงกินข้าวดิ
ใช่กูกินอยู่
หา เปิดถังแล้วหาข้าวแดกเรื่อยๆถ้าจะตายอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเออ
นี่ไง
กูต้องสู้จบจะไม่ได้ตาเนี้ย
ลองดูว่า
ปืนใหญ่ไม่ให้ปืนใหญ่มันไม่ให้ที่กูเลย เข้ามา ไอ้พวกบ้า
เอ้ย
ไอ้เด้เอ้ยไอ้ด้านอย่า
เฮ้ยลำลองมันคือสิบดา เรด
ไอ้เหี้ยนัดแม่งแบกอะไรมากูก็นึกว่ามึงแบกอะไรมา
เออฉันเจอ
อันเนี้ยคือเกาะกระดูกเนี่ย
อือฮึ
มาเป็นเวฟ มาเป็นมอเตอร์ไซค์เวฟเลยเดียว
เอาเรามาไว้ตรงนี้นะ
กระดูกดำกระดูกดำ คุย
เอา ตายหมด
มึงเอามาทำไม
แรงบันดาลใจเลยทำให้มึงทำอย่างนั้นเนี่ย
ลุกกูหน่อย
พีชีพไอ้เหี้ยพีชีพ
ระเบิดไปมาครับเลย
ตายหามาเลยเหรอ มึงถือถังมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
แค่อยากจะรู้ว่าถ้ามึงฟันหางมันจะระเบิดไหม
แล้วแม่งเอาแบบกูกำลังฟันกระดูกอยู่แม่งเอาถังมาโดนปลายดาบกูแป๊ะตูมไอ้
ใครเล่นกีตาร์
เมื่อไหร่จบไม่ง่วง ก็ยังมีอาการแบบกระตุกกระตุกเป็นช่วงอยู่อะเหมือนเดิมอะ
พี่แรมเท่าไหร่อ่ะพี่
แรม8
ลำแตก
เออแรม8ไอ้เหี้ย ใครอยู่กับกูบ้างเนี่ย ให้ได้เถอะ
กำลังดันอยู่ เอามาเหรอ
เอาล่ะ
โอ้โห
ทำไมหมอนี่มันยืนนิ่งเนี่ย
กูบอกแล้วว่าใครอยู่กับกูบ้างเนี่ย
พี่โกดไปไหนวะเนี่ยพี่โกด
กระโดดตามลงคืนฆ่าไม่ตาย
ฮะไม่ตายเหรอ
เออมันจะตายเพราะตอนกลางวัน
เพราะมันโดนไฟได้มันโดนนี่ได้มันโดน
อ๋อโดนไฟเผาได้ เนมอยู่ไหนวะกูพยายามช่วยมึงเนม
แล้วมันตอดกูแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้หันไอ้นั่นโดนไหลแล้วปวดใจไป
ได้มันได้เนี่ยมันหยุดได้
โอ้ทำไมยุคโจรสลัดไม่มี AK ไว้อ่ะ
โอ้ย
โอ้ยอีกแล้ว
โอ้ยซอ
อีกแล้วนะพี่โกดผมเห็นผมเห็นผมเห็น
แรกกูจะ
จังเลยไอ้เหี้ย
ตอนแรกจะไปกด F แม่งท่าฟันมันยังค้างอยู่
แป๊บนึงนะเนมมันจ้องกูไปบอยแบนด์เลยวะ ตายไปไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
มันตายไหมวะ
โอ้ไฟส่องอ่ะ
ไฟส่องหมายถึง
ต้องมีไฟส่องคนหนึ่งแล้วก็ตีอ่ะ
ตะเกียง อ๋อคือเอาคบไฟส่องอะนะ
อ๋อตะเกียงตะเกียง
ใครมันเล่น
เอ้ยมาตรงชายหาดมันตรงชายหาด มาตรงข้างนอกข้างนอก
กูจะตายแล้วเพื่อน
วิ่งหากล่องแถวนั้นแล้วหาข้าวกิน
ถือตะเกียงนี่ถือตะเกียงถือตะเกียงหน่อย
แป๊บ
มันไม่ยอมตายว่ะ
เลือดกูจะหมดไอ้เหี้ย
เดี๋ยวถึงให้เดี๋ยวถึงให้เดี๋ยวถึงให้ ได้ไหมฆ่าได้ไหม
ได้ตายมันตายอยู่เนี่ยไอ้ตัวที่ยืนท่าชักเนี่ย ยิงยิง
โดนไม่โดนไม่โดน
ยิง ยิ
ไม่โดน
ง
ขวา
มันไม่ให้ไอ้โง่
มันไม่ชักไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเอานี่เลยเอานี่ก่อน
โอ้ ไอ้เหี้ยหายไปแล้ว
ตัวสีทองอ่ะมาแล้วตัวสีทอง
เนี่ยสีทอง
นี่ไงสีทองอึดมาก ฟันไม่เข้ามัน
ว้าว มาหาแม่มึงเหรอไอ้สัตว์
ต้องระเบิด
โอ้โหไม่โดดหนีตายมาแล้วไอ้เหี้ย
เรียกอะไร มันต้องระเบิดมันต้องระเบิดไม่ก็ไฟอ่ะ
อะไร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  มันถืออะไรมามันถืออะไรมา
ไอ้เหี้ยถึงกับพูดไม่ออกกันเลยทีเดียว
มันเป็นอะไรเนี่ย
ทางเข้ามันอยู่ตรงไหนวะ แม่งมาเยอะ
โอ้
ช้า
หนีตายมาแล้วเพื่อน
ผมยิงให้เพื่อน
นี่ตรงไอ้นั้นเนี่ยตรงไอ้นั้นเนี่ย
โอ้ยิงหัวไม่แตกว่ะนะ
รอมันออกมา
ไม่ใช่ยิงตรงไอ้นั้นไอ้เหี้ยยิงเข้ารูหน้าไอ้นั้นเนี่ย
ได้เลย
ลุมไอ้เหี้ยลุมเออ
ใครว่างก็เอาเรื่องอะไรนะเอากระสุนเหล็กขึ้นมาให้ด้วยนะ
ได้เลย เดี๋ยวผมโหลดไปให้ก็ได้
เอามีตีเดี๋ยวเออกัน เดี๋ยว เดี๋ยว อ่ะไปเนี่ยมึงตีไปเดี๋ยวกูกันให้
ไอ้สัตว์ไปมันกินกล้วยไอ้เหี้ย
ตีกันตรงไหนวะเนี่ย มันตีกันตรงไหนวะเนี่ย
เนี่ย
เมื่อไรมันจะแตกอ๋อใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
ตายเถอะ
ตีอะไรกันนะ ตีอะไรอยู่
ตีเด็ก
อ้าว เออ
ทนายแรงกว่าเราสไนเดียว
จบยังว่ากูง่วง
ตัว
ยัง ถ้าแต่บอสจะไม่โผล่ก็คือจะไม่จบอะ
โอ้โห
พรุ่งนี้กูพอแล้ว
มันหมดยังวะ
เหลืออีกตัวหนึ่ง
เหมือนมันยังไม่หมดนะ
เดี๋ยวกูเปิดเพลงต่อไปให้กัน <laughs> ใครพูดกันวะ
อ๋อนี่ไง
ไอ้น่าถอย ถอยหมดเลยถอยหมดถอยหมด โอ้ จะเลยตายหา
มิส
ปลา
ฮะไม่โดนเหรอ
เออไม่โดนไม่โดน
โดน ปลาได้อย่างเงี้ยมันจะตายแล้วน่ะ ตายให้กูไหมมึงเนี่ย มีกระสุน refill ข้างบนนะตรงเนี้ย
ไหนไหน แล้ววิ่งขึ้นเรือตั้งนาน
โอ้โห
นี่เป็นไงโอ้ยออฟ
มันหา โอ้โหสีทองอีกแล้ว
นี่ออปเปอร์มาแล้ว
รู้ไหมนัดตอน
ดูไหนกึ่งกลาง
กูรำคาญ มากเลยนะตอนนี้
อะไร
กูบั๊กอะกูได้ยินเสียงไอ้เพลงหน้าเมนูตลอดเวลาเลย
โอ้ย มันกูเล่นวอลแพ็กเลยอ่ะ อีกไม่เข้า
ถอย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 
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
มามาเร็ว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 มากินข้าวเร็ว โชคดีเว้ย
โอ้ย
โอ้จบ
เรา
พระเอกมาแล้วโอ้โหเฉียวหัวพระเอกไปนิดเดียว
ไม่เป็นไรกระสุนเหล็กมันไม่โดนเพื่อนเดียวกัน
โอเค
มันกระสุนระเบิดแล้วกระสุนไฟ
พระเอกมาแล้ว
เอาชุบไม่ได้วะ
มันจะรวมใจกันยิง
อ๋อไปนู่นละ
อุ้มแกะระเบิดมา
รัว
โดนไหมวะ
โดนกูไอ้เหี้ย
เออตายทันที เนมเนมเนม เจโรนิโม อ้าวเออ ไอ้มอง
ไอ้ม่อง
ไอ้มอง
ไอ้ม่อง อุ้ยอุ้ย
ลากเข้าไปลากเข้าไปลากเข้าไปโอ้ หมดยังวะ
มันเป่าแตกแล้ว เฮ้ย
เป็นที่อะไร
กูง่วงไงเหี้ย
ง่วงนอนเลย
เนี่ยตรงรูเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs>
มึงทำอะไรเนี่ย
เต็มตูดเลยแต่
ไม่เราไป
หน้าประตูยิงอัดได้ไหม เออ
มีอีกไหม
โอเคหมดหมดหมดหน้าประตูมาแล้วหน้าประตูมาแล้ว
ยังยังยัง
เอ้ยเยอะยิงมันเนมเอ้ยยิงมัน เอ้ย
มันหมดแล้วจะให้กูยิงอะไรเนี่ย
ช่วยกันยิงให้มันจบๆใช่ไหม
อ่ะ
วอตจังเนี่ยวอตจังวะ
โอ้เปงโอ้ย
ตัว
โดนด้วยวะเอาโดนมึงเหรอ
หัว
เป็นกระสุนเหล็กก็ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเพื่อนแต่ถ้าเป็นกระสุนระเบิดอะโดน <laughs> ล่ากระสุนเร็วเนม
กูจะไปล่ามัน
มาล่ากัน เนมบอกอยู่อย่างนี้กูง่วงไปล่ามันดีกว่า
เออ กูจะนอนแล้วเนี่ย
ฮัลโหล
อ๋อ
ไป ก็ ไป
เราจะต้องฆ่ามัน ต้องฆ่ามัน ฆ่ามันดิ
กินกล้วยสัตว์
ด้วยพลังงานการลืมตาเยือกสุดท้ายของกูจงฆ่ามัน
โหลดยังไง
ฮัลโหล
หมดแล้ว กูเนี่ยหมดแล้วพลังงานกูอะ
นี่ก็ง่วงอย่างเลยสัตว์ สู้ดิวะเนมสู้ดิวะ
เออ ยืนหำแข็งไปแล้วเพื่อนกู
เฮ้ยเป็นตัวเขียวเขียวอีก
เอาปืนใหญ่ยิงไม่ได้เหรอพี่โกด
อ๋อดิ้นละ ป้อง
หืม
เอากล้วยไหม <laughs> ไม่รู้จะคุยอะไรกับมึงดีอะ
อะไรวะเนี่ย
รีบแป้งเหี้ย
มันหลุดตอนตีบอส
เฮ้ยป้อง
ได้กระโหลกแล้วหรือเปล่า
รอด้วยนะ
อ๋อยังไม่ใช่บอสตัวสุดท้ายเพื่อน
โอ้โห
มันมีบอสหนึ่งบอสสองแล้วก็บอสสาม แล้วบอสท้าย
ได้สิ
บอสหนึ่งบอสสองบอสสามอย่างนั้นเลย
บอสต่อมาแล้ว
อันนี้คือบอสสามแล้วใช่ไหมโอ้ยเฮียเฮียเฮียใครวิ่งออกไปวะ
บอสสองบอส
บอสสองบอสสอง
ตอนกาเช่นนี่หว่า
มันก็ชื่อ Ancient Guardian นะ Ancient Guardian แสดงว่าบอสต่อไปตัวจริงไหม
ตัวไม่ขี้โกง
ล่อมาตรงนี้ล่อมาล่อมาล่อมา
เนี่ยมันออกมาแล้วเนี่ยมันออกมาแล้ว
ไหนวะ
เนี่ยอยู่ข้างนอกเลยเนี่ย
ตัวนี้ต้องเอาปืนใหญ่ยิงตัวนี้ต้องเอาปืนใหญ่ยิงโอ้โอ้
โอ้
โอ้โหชุดเดียวเลยเหรอนะ
กูโดนมันยิงแล้วก็ดับไปเลยเพื่อน
ยิงอยู่เนี่ยยิงอยู่
แน่จุกจุกจุก
กูยิงกูเห็นแต่ควันแล้วเนี่ย
โอ้ย
มีติเชคเกอร์เลยเฮีย
ออกมาดีเฮีย
มันก็อยู่หลังกำแพง
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วยิงเลยเลย
มาแล้ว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 
เอาเด้ยิงกูให้โดนเด้ยิงกูให้โดนเด้
ลุมยิงกระดูก ยิงมันเร็วยิงมัน
เดี๋ยวไอ้เหี้ยมึงหยุดยิงก่อนที่ตัวมันอยู่ไหนแล้ววะ
มุดแล้วมุดแล้วมุดแล้ว
เฮ้ยผมเหลือ 3ลูกอะ
อ๋อ
ให้มันโหลดให้คนอื่นได้ด้วย
เอาละมี
กระสุนกูหมดละกระสุนกูหมดละ
โหลดให้แล้วโหลดให้แล้ว
อ๋อโอเค
อีก
ไอ้เหี้ยร้อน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 
เฮ้ยไปช่วย reload ได้หมดเหลืออีกลูกนึงเหลืออีกลูกนึง
เตรียมหาคนมาแทงแทนกูได้เลยเพื่อน
โหลด
เอ้ยมึงเอามันมาทางซ้ายหน่อยได้ไหมมันยิงไม่ถึงไอ้เหี้ย
เอาทางซ้ายหน่อยกูยิงไม่ถึง
เออ
ได้
ได้แต่มันน้อยนะน้อยกว่าปืนอีก
ได้ <laughs> ไม่เสียกระสุนก็ประหยัด
ประหยัดทำไมโหลดได้
นะ
บอสอยู่ไหนเนี่ย
มันอยู่ไหนนี่นี่นี่
เฮ้ยเด็กกูแล้ว
อุ้ย
ไปฆ่ามัน
โอ้ดินเยอะไปออกออกออก
กูจะไฟแมงกะห้อมเพื่อน
ไหนละอะไรนะ
ไฟกูจะไฟแมงกะห้อมอยู่ไหนแล้ววะ
ไฟไปก็ห้องมัน กระสุนหมด
ยังยืนอุ้ยอุ้ยโอ้โห
เออตายแค่นั้นไงเอาไม่ตายเลยว่ะ
ไฟไมกะห้อม
เจอเช็คเกอร์
กูที่เป็นคนชวนกู
ไอสัตว์น็อกแบ็กห้าไอ้เหี้ย
ตายสักทีดิมึงตายมึงเลิกดำดินดิเหี้ย
โอ้โหแล้วติดไฟด้วย
ไอ้เหี้ยเอาหัวขุดแม่งขึ้นมาไอ้สัตว์ นี่อยู่ตรงกู
กินกล้วยอ่ะกินกล้วยกินกล้วยกินกล้วย อะไรมองหน้ากูทำไมหน้าของพ่อมึงเหรอ กล้วยได้ไหน
<laughs> แด่
แดกเอาแดกเข้าไปแดกก็ติดคอตายไปมึงอ่ะโอ้โหยิงกูด้วยโอเคกูเจ็บกูไปละ
บอกยี่อ่ะ
กูฟันอะไรไม่รู้อยู่
หายไปไหนละ
ดีนะไม่มีคนมา ดีนะไม่มีคนมาแจมไม่งั้นเราแตกแน่เลย
ใช่มันเยอะมากเลย
ฮะ
อ้าว
เอาตายแล้วโอเค
กลับ
นี่เอากุญแจ
เออเออเออ
เออ ไม่มีคุย
เนมเอากุญแจไปให้เนมเปิดเอากุญแจไปให้เนมเปิด
เอากุญแจเนมเอากุญแจเนมเออกุญแจเนม
มีนั้นด้วยมีนั้นด้วย
อันนี้บอกวะ
เออนั่นแหละเปิดเนมดูความล่ำซำนี้
เปิดเลย
นี่หาตรงไหนจะบัง
แล้วคือ โอ
อย่าถือปืนอย่าถือปืน
้
We gonna be rich
อย่ายิงอย่ายิง
เอาไว้อันเนี้ย
อย่ายิงอย่ายิง
คลิกซ้ายปุ๊บตายตายทั้งกลมอะกูบอกแล้วเนี่ย
โอ้โหเหี้ยนี่มัน
ตายทั้งกลุ่มเลยวะ
สุดยอดมหาขุมสมบัตินี่หว่าไอ้สัตว์เร็วช่วยกันคนละไม้คนละมือ
เออ
เดี๋ยวพี่เดินมาเรียกบังเกอร์ตอนนี้
ไม่ไหว
ของไปเลย
เตียง ถามหาแล้ว
พี่เนม
เหนือ
เหนือคือขวาเพื่อน
นู่นเลย จอดแบนๆลงไป
พี่เนมลองขับเลยพี่
ภาพมันง่วงๆกันนะ
มาจอดฝั่งนี้ละ
อันนี้ขวาเกินซ้ายหน่อย
จอดฝั่งซ้ายของเกาะ
มึงจอดอะไรกันวะ
เฮ้ยจอด มึงยังเพิ่งเมาไอ้เหี้ย อีกสองเกาะเพื่อนอีกสองเกาะไปอีกสองเกาะ
เนี่ยข้ามเกาะนี้ไปก็ถึงแล้วพี่
มึงรู้จักคำว่าหนวกหูไหม
<laughs>
คนง่วงมันพานี่หว่า
ผ่านที่ผายเลยเหี้ยเหมือนคนเมาผ่านเลยสัส
ไปจอดฝั่งซ้ายนะเกาะหน้าแล้วเกาะหน้าแล้ว
แล้วก็ โอ้นี่คือภาพที่กำลังจะเกิดขึ้นคือเราไปขายของเราได้ตังค์เราตังค์ไปซื้อนั่นซื้อนี่ใช่กูจะซื้อเตียง
มีเรือไหม
ไม่มี
เว้ยไอ้ป้องกูจะซื้อเตียงทองให้มึงทุกคนเลยกูจะซื้อเตียงนุ่มๆให้พวกมึง
เฮ้ยดวงดีอ่ะไม่เจอคาเทนอ่ะ
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
แบบมีหมอน กูจะซื้อแอร์เพชรให้ด้วยนะเว้ยไอ้เหี้ย
ซ้ายซ้ายเลยซ้ายเลยซ้ายยาว
นอนกันเย็นๆฉ่ำๆมึงรู้ไหมว่าการนอนมันสำคัญขนาดไหน
กูรู้กูรู้กูรู้ตอนนี้เนี่ย
ได้อีก ได้อีก
ใช่แล้วล่ะกูจะซื้อเตียงทองให้มึงให้มึงให้มึงแล้วก็ให้มึงแล้วก็ให้กูมันเกินไปคนหนึ่งใช่ไหมช่างมันเถอะ
เตะตรงเลย ไปหน่อยดีกว่า
นั่นแหละ
โอ้พี่งงดีว่ะไม่เจอขาคน
ไปอีกนิด
เฮ้ยเราต้องซื้อไอ้ปุยปุยฝ้ายด้วยใช่ไหมมันเรียก
เดี๋ยว
ปุยปุยฝ้ายคืออะไรพี่
ว่าอะไรวะ ฟูกที่นอนใช่ฟูกที่นอนกูจะซื้อฟูกที่นอนที่
รถไปเรือรถไปเรือรถไปเรือ
รถไป
ถัก
รถไปเรือ
ไป
เรือครึ่งนึง
จากทองคำให้มึง
โอ้เราถึงแล้วทำไมช้า
เอาล่ะ
เร็วพี่เนมแม่งจะละเมอแล้วเลย
สายหน่อยจะชนท่าแล้ว
ไป กันเลยเพื่อนขายของอย่ากระตุกสิวะเหี้ย
จอดเลยจอดเลย
เรือจม มีเรือจมมีเรือจม
ช่างมันจอด
ไป
จอด
จอด
อีกท่านึงท่านึงท่าอยู่
เออช่างเถอะเรือจมมาเถอะไอ้เหี้ย
มีซากเรือมีซากเรือ
โอ้
เออโดนไปหนึ่ง
เอาละ
โดน
ที
โดน
เอาให้ชิด
นายไปฟาร์มกันต่อเลยตอนเนี้ย ขนของไปซื้อเตียงให้กูก่อน
ซ่อมเรือเลย เอาไอ้
รับ
การนอน
นิวเคลียร์
บทฆาตกร
เป็นสิ่ง
ข้างบนขึ้นไป
แบกหาม
สำคัญมึงรู้ไหมมนุษย์อ่ะมันต้องนอนไอ้เหี้ย
ขายก่อน
พี่คนเราอะนอนไปนอนเยอะไปก็ไม่ดีพี่
แต่คนเรานอนน้อยไปก็ไม่ดีนะเว้ยไอ้เหี้ยกระตุกแยะ
ข้างบนน่ะมีคนไปขายไป
เพราะงั้นตัดสินใจพี่ไม่นอนดีกว่า เดี๋ยว
เรา bhop ไปที่เตียงได้ไหม
<laughs>
คนเราสามารถ bhop ไปที่เตียงได้นะเว้ย
ไอ้เหี้ยนี่ก็จะนอนอย่างเดียวเลยกลับกูง่วงไปด้วยเนี่ย
เหี้ย
เออเหมือนกัน
มึงต้องพักผ่อนเว้ยการพักผ่อนเป็นสิ่งที่ดี
ตกลงใครคือโจน่า
อ้าวกล่องนี้ส่งที่นี่ได้เหรอ
มันจะ
กล่องแดง
ไม่รู้
ทำให้เรา fresh
ใช่
ปะแล้วเอาไปขายตรงไหนวะเนี่ยกูไม่เคยไปขายเลย
เอาไปขายตรง หนูแว่นข้างเรือ
มาดิ
แว่นข้างเรือ
ไอ้ข้างไอ้แถวๆสะพาน
เอ๊ะ เอ๊ะ
แถวแถวท่าเรือไอ้แถวไอ้ตรงไม้
ก็ไปเช็คแผนที่ผมว่าไม่ใช่แล้วว่ะ
ไอ้กล่องมันก็กล่องชาเว้ยเอาไปขาย
The White Treasure Store
ไอ้หนูแว่น
อัพจอแม่งเลย
ไม่ใช่แล้วมั้ง
ไอ้หนูแว่น
ตรงบาร์ตรงบาร์โค้ตรงบาร์
ไอ้
เอ้ยมันคืออะไรกล่องอะไร
หนู
ตรงไม้นู่นเห็นไหม
หนู
ไม่
อะ
นั่นป้า
หนู
นู่นไอ้หนูตรงนู้นไอ้หนูตรงนู้นไอ้นี่ไอ้หนูตรงนู้น
หนู
เออ ซ้าย
ว่า
ไหนมึงบอกอ๋อนี่คือแว่นของมัน
พี่เนม
Treasure Store โอเค
ใช่ไหม ไอ้หนูมีเตียงขายไหมลูก
แว่นไงมันนั่นก็แว่น
ไปขายที่โพส
พี่เนมเหมือนคนเมาแล้วจริงๆตอนเนี้ย
อันนี้ต้องไปขายที่ซีโพสอ่ะ
นั่นไง
ไอ้เชี่ยไม่งโคตรง่วงเลยสัส
พี่เนมทนอีกนิดพี่ต้องไปขายก่อนนึง
มึงเอาไปเลย
ได้เท่าไหร่ ไม่ต้องละมั้ง ไม่ถึงมือไม่ถึง5,000หรอกไอ้เหี้ย
กล่องแดงกล่องแดงกล่องแดง
เฮ้ย ของแดงเลยนะ
ไม่เท่าไรหรอก
กล่องแดงเลยนะพี่ของแท้เลยนะ
เฮ้ยกล่องอันนี้เฉยๆกล่องเงินอันนี้เฉยๆกล่องเฮิร์
มึงเอาไปเลย
อ๋อ
บสีแดงเฉยๆมันไม่ใช่กล่องลาวา
ท่านก็ เออ
อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยใครขายอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยหมดแล้วเหรอวะเพื่อน
ยังในเรือมีอีก3
ดูมา
อันพี่
กูไปนอนได้ยังเนี่ย
หมดแล้วเนี่ย ยัง
ยังพี่ยัง
เย้ยทำไมในหัวมีเพียงเธอมีเพียงเธอเท่านั้นที่รอฉันอยู่เตียง
ปล่อยมันไปนอนก็ได้นะ มึงบอกมึงไปขายก็ได้น้ำมันก็หลักไม่เท่าไหร่เอง
เอาล่ะ กูออกเลยได้เลยใช่ไหม
เหลือสองกล่องเลย
เออ
ถ้าอยู่ได้ตังค์เพิ่มมันจะออกจะเสียนิดหน่อยเอาไง
โอเคพี่ตังค์เพิ่ม
เออมึงเอาไปเลย
<chuckles> กูไม่ไหวแล้ว
ยอม
มึงเอาไปเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นต่อ
อี